ตาแห้งคือความผิดปกติของผิวตาและน้ำตา ทำให้มีความรู้สึกเคืองตา ไม่สบายตา สำหรับสาเหตุของภาวะตาแห้งมีได้หลายอย่างเลยนะคะ ทำให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับการใช้ชีวิตประจำวัน แล้วก็ส่งผลกระทบกับการมองเห็นได้เลยทีเดียว อาการตาแห้งมีได้หลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกว่าแห้งในตา แสบตา เคืองตา ตามัวเป็นๆหายหาย หลับตา พักตา กระพริบตาแล้วชัดขึ้น เป็นมากเมื่อเวลาโดนลม โดนแอร์ หรือว่าใช้สายตานานๆค่ะ ค่ะสำหรับสาเหตุของภาวะตาแห้งเป็นได้หลายอย่างนะคะ ไม่ใช่เฉพาะปัญหาที่มีความผิดปกติของชั้นน้ำตาเท่านั้น ชั้นน้ำตาเองอาจจะมีปัญหาว่ามีปริมาณที่น้อย หรืออาจจะเกิดจากปัญหาคุณภาพของน้ำตาที่ไม่ดี นอกเหนือจากนั้นภาวะตาแห้งอาจยังเกิดจากความผิดปกติของเปลือกตา และการกระพริบตาได้ด้วยค่ะ สำหรับปัจจัยเสี่ยงของภาวะตาแห้งนะคะ อันดับแรกต้องบอกก่อนเลยว่าภาวะตาแห้งเป็นภาวะตามวัย เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราอายุเพิ่มขึ้น เราก็จะมีภาวะตาแห้งเพิ่มขึ้น พบว่าผู้หญิงมีภาวะตาแห้งได้มากกว่าผู้ชาย สำหรับปัจจัยเสี่ยงอื่นๆ ก็เช่น ภาวะทางตาบางชนิดนะคะ เช่น ผู้ป่วยที่มีปัญหาภูมิแพ้เยื่อบุตา หรือมีปัญหาต่อมไขมันที่เปลือกตาอุดตัน ก็ก่อให้เกิดภาวะตาแห้งได้เพิ่มขึ้นโรคทางกายบางอย่างก็ยังเป็นสาเหตุด้วยเช่นกันนะคะ เช่น ภาวะไทรอยด์ ภาวะเบาหวาน ล้วนทำให้เกิดตาแห้งได้เพิ่มขึ้น นอกเหนือจากนั้น การใช้ยาทางกายบางอย่าง เช่น ยาแก้แพ้ การผ่าตัดบางอย่าง เช่น การทำเลสิก การใส่คอนแทคเลนส์ เหล่านี้ล้วนทำให้เกิดภาวะตาแห้งได้เช่นกัน นอกเหนือจากนั้น การใช้สายตามากๆ เช่น การใช้คอมพิวเตอร์ โทรศัพท์หรือการอยู่ในภาวะที่มีความชื้นต่ำ เช่นห้องแอร์ หรือว่าโดนพัดลม ก็ทำให้เกิดภาวะตาแห้ง ที่สำคัญเลยทีเดียวในยุคปัจจุบันนะคะ สำหรับการใส่หน้ากากอนามัย พบว่าการใส่หน้ากากอนามัยที่ไม่แนบกับใบหน้า ทำให้ก่อปัญหาภาวะตาแห้งได้เช่นกันค่ะ ค่ะสำหรับการป้องกันดูแลภาวะตาแห้งนะคะ ก่อนอื่นเลยเราควรที่จะต้องไปหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงดังที่ได้กล่าวไปแล้วข้างต้นนะคะ ตัวอย่างเช่น ท่านที่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้สายตามากๆ ควรจะต้องมีการพักตา หลับตา แล้วก็กระพริบตาเป็นระยะ โดยการใช้หลักการของ ยี่สิบ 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 นะคะ ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้สายตาประมาณ ยี่สิบ นาที ควรที่จะมีการพักตาประมาณ ยี่สิบ วินาที แล้วก็มองไปที่ ยี่สิบ ฟุตนะคะสำหรับผู้ที่มีการใส่เลนส์สัมผัส ควรจะต้องไม่ใส่เลนส์สัมผัสนานเกิน แปด ชั่วโมงต่อวัน สำหรับผู้ที่ทำงานแล้วอยู่ในห้องแอร์หรือว่ามีพัดลม ก็ควรที่จะต้องหลีกเลี่ยง ระมัดระวังอย่าให้ลมหรือว่าแอร์เป่าเข้าที่ตาโดยตรงนะคะ การรักษาภาวะตาแห้งนะคะ มีได้หลากหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการหยอดน้ำตาเทียม หรือว่าการหยอดยากระตุ้นน้ำตา รวมถึงใช้วัสดุอุปกรณ์ เพื่อที่ทำให้น้ำตาขังค้างอยู่ในตาได้นานขึ้น ดังนั้นถ้าผู้ป่วยท่านไหนเริ่มสงสัยแล้วว่าตัวเองอาจจะมีภาวะตาแห้ง แนะนำให้ไปพบจักษุแพทย์นะคะ